ทำตัวให้เกิดความคิดระดับไหน ก็มีสิทธิ์ดึงดูดเข้าไปติดอยู่กับคนระดับนั้น พูดง่ายๆคือ กรรมใหม่ดึงดูดเราไปหาคนที่ทำกรรมใหม่แบบเดียวกัน แต่สายใยกรรมเก่าจะเป็นตัวกำหนดเพดานชีวิตว่า คนใกล้ชิดจะก่อสุขหรือก่อทุกข์ให้คุณได้แค่ไหน การได้โคจรไปพบกับใครหรืออะไรที่พิเศษดูเผินๆเหมือนสุ่มไปแค่บังเอิญเจอ แต่แท้จริงแล้วมีแรงขับเคลื่อนลึกลับอยู่เบื้องหลัง ยิ่งพบคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึกถึงความไม่บังเอิญมากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนเราย่อมเข้ากัน หรือแสวงหากันโดยธาตุนิสัย หมายความว่าทำตัวให้เกิดความคิดระดับไหน ก็มีสิทธิ์ดึงดูดเข้าไปติดอยู่กับคนระดับนั้น กรรมใหม่จะเป็นตัวคัดสรรบุคคลที่จะยอมรับกันและกันเป็นมิตรมาให้คุณ อย่างไรก็ตาม คนระดับเดียวกัน ไม่ได้หมายถึงคนที่เหมือนคุณทุกอย่าง คนระดับเดียวกันจะให้คุณให้โทษอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับระดับของน้ำใจที่มีให้กันเห็นในวันนี้ ตลอดจนเคยมีให้แก่กันไว้ในอดีตเมื่อวันไหนก็ไม่รู้ ธรรมชาติบังคับให้มนุษย์เห็นแก่กรรมใหม่ พร้อมจะเชื่อแค่ว่ากรรมใหม่มีจริง เพราะกรรมหมายถึงเจตนาดีร้ายที่มีให้กันเดี๋ยวนี้ ส่วนกรรมเก่ามีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะระลึกไม่ได้ว่าชาติก่อนไปทำอะไรมา ตัวตนก่อนเคยทำแล้ว ลืมแล้ว แต่ตัวตนนี้กลับต้องมารับผลอย่างที่เห็นอยู่ นี่ไม่ใช่กฎกติกาอันเป็นที่น่าเข้าใจหรือยอมรับ ท่าทีแบบพุทธ คือท่าทีของคนที่ทำไว้ในใจว่า กรรมใหม่ดึงดูดเราไปหาคนที่ทำกรรมใหม่แบบเดียวกัน ส่วนกรรมเก่าจะเข้ามากำหนดให้เกิดเรื่องสุขทุกข์ได้ประมาณไหน คุณจะรู้สึกว่าตัวเองใจกว้างขึ้น เช่น คิดว่าถ้าตามมาให้คุณให้โทษกันด้วยสายใยกรรมเก่า เราก็สร้างสายใยกรรมใหม่ในแบบที่ช่วยให้รู้สึกดีได้ ที่ให้โทษก็อยากให้โทษกันน้อยลง ที่ให้คุณก็อยากให้คุณกันมากขึ้น อีกทั้งส่วนลึกจะแอบเผื่อใจไว้ว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ก็อยากใช้ชาตินี้เป็นตัวสร้างให้มันดี ไม่ต้องถือสากันมาก ไม่ต้องผูกปมอาฆาตแค้นกัน ไม่รู้จบ อย่าเป็นพุทธที่แค่ศรัทธาเอาไว้ปลงหรือเชื่อเอาไว้บ่น เช่นพร่ำพูดซ้ำๆว่าฉันคงไปทำบาปทำกรรมร่วมกับเธอไว้มากเลยต้องมาเจอกันอีกท่านี้ เสร็จแล้วไม่คิดไม่พยายามทำอะไรให้ดีขึ้นเลย เพราะนั่นไม่ใช่ท่าทีแบบพุทธ แต่เหมือนแพะที่ก้มหน้าก้มตารับบาปจากตัวตนก่อนท่าเดียว